ก็โอเคครับผมน้องๆ วันนี้ก็ มีกิจกรรมดีๆอีกแล้วนะฮะ GM ได้ทำการแจก ตัวละครนะครับ น้องๆ คนไหนที่ไม่มีตัวละครตัวใดก็เข้าไปรับกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลุงของลุงขอเข้าไปดูก่อนนะ ตัวไหนไม่มีลุงที่ลุงไม่มีบ้างนะ โจต้ามีแล้ววิ่งหัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวลุงดูแป๊บ A124ก็มีแล้ว โอเค ลุงคิดว่าลุงจะเลือก ตัว นี้
Let's go full throttle.
นิโคล่า เลือด ฟื้นฟู5หน่วยทุก4วิเวลา200วินาที ลุงจะเอาตัวละครตัวนี้นะ ให้น้องๆกดเข้าไปที่ ตรงนี้นะ ขวามือบนเนี่ยตรงตารางเนี่ยตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดที่ล็อกอินฉลองครบรอบนะครับ กดเสร็จแล้วก็ให้น้องเลื่อนเอาเลยจะเอาตัวละครตัวไหนเนาะ สำหรับลุงแล้วก็จะเอาทางด้านของตัวนี้ ตัวอื่นลุงมีอยู่แล้วลุงจะเอาตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะมันเท่มากเลย เฮ้ยลุงขอดูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ขอดู skill ตัวนี้อีกนิดนึงนะสเตฟฟี่
Eyes are useless when the mind is blind.
ลดความเสียหาย ที่ได้รับจากระเบิด 15% และปืนลง 5% เป็นระยะเวลา 5 วิ cooldown 45 อุ้ยตัวนี้โหดนะ ตัวนี้โกงอยู่นะ ลดความเสียหายระเบิดลง 15% และปืน 5% เป็นระยะ 5 วินาที cooldown 45 วินาที เฮ้ย ได้นะตัวเนี้ย สวยโย สวยโย ลุงจะเอา โอ้ตัวนี้ก็เท่อะ แต่ลุงเอาตัวนี้นะ เพราะว่ามันชอบทรงผมมันอะมันเท่ดี ตัวนี้ กดรับไปเลย นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ น้องๆก็เข้าไปรับกันได้นะ ไปดูตรงนี้มีอะไรไหม สำหรับตรงนี้ก็ปลดล็อกแล้วนะ แคปซูลปลดล็อกแล้ว นี่ มี skin รถนะครับผม แล้วก็กระเป๋า ใหม่เนาะลุงลองสุ่มให้น้องๆดูนะครับผม ไปเลย10 ครั้งไปเลยครับ โอ้โห ของรางวัลอย่างดีดูดิ โอ้โห ดีมากอะของรางวัลดีมาก โอ้โห ดูดิ โอ้โห ของรางวัลแจ๋วจริง แจ๋วจริง โอเค ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็น้องๆอาจจะโชคดีได้ skin รถมอไซค์เนาะ แล้วก็กระเป๋านะครับผม โอเคครับผมน้องๆ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะ โอเค บ๊ายบายครับ
Chegou a hora, solta o som.